ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
คำจำกัดความที่ว่า นักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสามครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสามของเนยและปูเป้เห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดคำตอบแรกของคุณครับ
แรงมาก
คือพี่เจี๊ยบเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยไม่ถึงหกสิบหกเอ่อหกสิบแปดเนี่ยเยอะมาก พี่เจี๊ยบผมให้ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด
แอร์คิดว่าอยู่ในช่วงอายุประมาณที่คุณแจ็คบอกประมาณนี้นะแอร์ว่าประมาณสี่ปลายๆจนถึงห้าต้นๆเท่านั้น สี่สิบเก้าค่ะ
แอร์บอกสี่สิบเก้าครับมาที่มอริส
ริบว่าพี่เจี๊ยบถึงเลขห้าแล้วแต่แต่แค่ดูเด็กอย่างที่บอกถึงต้องมาถามแล้วเป็นพี่หรือว่าเป็นน้องพี่เอกกี้กันแน่ แต่ริบคิดว่าเป็นเลขห้าสิบต้นๆครับ ห้าสิบสามครับ
ที่บอกมานี่คือมีความใกล้เคียงหมดเลยนะ
ครับ
ฉันว่าห้าสิบสอง
คุณเนยคุณปูเป้คุณมีสี่ตัวช่วยเหลืออยู่คือคนดัง close up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบปรัศนีข้อนี้ไหมครับ
เหตุการณ์ค่ะ
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เอาละเรามาดูเหตุการณ์นี้การเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไรครับวันก่อตั้งโรงเรียนหอวัง เป็นปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
สี่ ที่พี่เนยบอกห้าสี่หรือห้าหกก็ไม่รู้อ่ะห้าหกห้าสี่นะห้าสี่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 นะ
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากหกสิบแปดปีเป็น
เป็นห้าสิบสี่อ่ะ
เปลี่ยนเป็นห้าสิบสี่
อ่ะ
ปรัศนีหมายเลขสามครับคุณอายุห้าสิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนนทิยาจิวบางป่าค่ะนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
อ่าพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าปี
โอ้โห โอ้โห
อะไรเอกกี้
ทำไมรีบอ่ะ
เออจริงๆวันนี้ทุกคนลงความเห็นว่า
ดูไม่ถึง
ดูสาวมาก
ใช่
ใช่
เออไม่มีใครทายถึงเลยสักคนเดียว
ค่ะ
นะครับเอาละ
เป็นความอวบอิ่มในการทานเข้าไปค่ะ
โอ้
หน้าเลยตึงค่ะ
เออเลยทำให้คอลลาเจนเยอะเออ
ตัวตึงทุกอย่างดูตึงไปหมดเลยค่ะ
ดีเลยครับเออไปที่นี้เลยไหม
หูไม่ตึงค่ะ
อ๋อครับ
อะไรนะคะ
เอา เอา
อ๋อ
เอาละครับมาเมื่อกี้บอกว่าเป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปที่พี่เจี๊ยบสนใจมาร้องเพลงชอบร้องเพลงเพราะอะไร
คือคุณพ่อเนี่ยเป็นนักดนตรีวันหนึ่งเนี่ยที่ร้านที่คุณพ่อเล่นอยู่เนี่ย ได้ได้เรียนเชิญคุณนันทิดาแก้วบัวสายไปเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
พอเห็นปุ๊บเท่านั้นแหละ อยากเป็นอย่างคนนี้
อ่า
จะต้องประกวดชนะอย่างคนนี้ให้ได้
นี่คือไอดอลของเราเลย
จะต้องเป็นคนนี้ให้ได้
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะ
เราก็เลยฝึกฝน
ฝึกฝนจนเนี่ยค่ะได้ได้เป็นแชมป์มันมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ เออเออเป็นความใฝ่ฝันของของเด็กๆคนหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแล้วมีมีโอกาสได้ไปประกวดซึ่งพ่อไม่ได้สนับสนุนเพราะเขาเหนื่อยมาตลอดชีวิตเขาอยากให้เราสบายก็ไปเรียนกฎหมายนะคะเรียนนิติศาสตร์นะคะไม่ได้เรียนอะไรกับร้องเพลงเลย
อ่า อืม
แต่ถึงเวลาก็ปีหนึ่งก็ขอดื้อพ่อบอกไปครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตไปประกวดก็ชนะเลย
นั่นคือครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วเพลงที่แบบในรอบชิงที่เราทำให้เราชนะเลยนั่นคือเพลง
คือ Big Spender กับเพลงทองค่ะ
อืม
แล้วก็ไปทั้งอ้วนๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารถไม่ทันแล้วค่ะ
อืมไปด้วยคุณภาพ
ไป
อ่าไปด้วยคุณภาพ
เสื้ออย่างนี้ตึงเลยลูกเอ้ยไปเนี่ย
อ่าแล้วแล้วต้องบอกว่าเออหลังจากได้แชมป์มาก็มีอัลบั้มด้วยใช่ไหมฮะมีเป็นผลงานของตัวเอง
อ๋อมีอัลบั้มด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะก็
อ่าชื่ออัลบั้มว่า
อัลบั้มโอ้มีหลายชุดค่ะมีเอ่อเป็นลีลาเป็นหนึ่งในลีลามีตั๊กลีลามีพี่ปุ้มลีลา
อ่า
นนทิยาก็เป็นเจี๊ยบลีลาค่ะแต่ว่าเพลงตัวเองเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
อ๋อ อ่า
แต่ไปดังเฉพาะเพลงเอาเพลงของชาวบ้านเข้ามาร้องมา cover ใช่ถูกต้องค่ะ
cover เพลงที่สร้างชื่อให้พี่เจี๊ยบคือ
ก็จะเป็นเพราะเธอหรือเปล่านิดหนึ่งพอครั้งนั้นนะวันนี้น้ำตาฝน
แล้วเห็นบอกว่าสอนดาราดังๆด้วย
บังเอิญได้เล่นละครด้วยกันและน้องอ่านี่นี่พูดถึงน้องอ้ำพัชราภาเล่นละครด้วยกันแล้วบอกอ้ำบอกพี่เจี๊ยบอ้ำจะต้องร้องเพลงละครเรื่องหนึ่งอ่ะที่อ้ำอ้ำจะต้องเล่นกับเป้เรื่องเล่นช่องช่องเจ็ดนี่แหละค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็บอกว่าอ้ำจะทำยังไงดีบอกอ้ำมาเรียนเถอะลูกเดี๋ยวพี่เจี๊ยบสอนให้อ้ำเสียงไม่ได้เลยนะพี่เจี๊ยบเสียงอ้ำเป็นผู้ชายมาเถอะเดี๋ยวฉันจะเสกเสียงให้แกร้องให้ได้
อืม อืม อืม
อ้ำก็เลยร้องเพลงเล่นของสูง
โอ้โห
นะงานนั้นน่ะคือฝีมือนนทิยา
โอ้โหวันนี้มารายการของเรามีเพลงมาฝากเราหน่อยไหม
ขอเลือกเพลงที่เป็นกำลังใจให้สำหรับในยามนี้ดีกว่า
ครับ
สถานการณ์ยามนี้เราต้องการพลังใจพลังบวกมากๆอยากให้ทุกคน ใช้คำว่าอะไรดีคะไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาจะเป็นจะจนหรือมีมันไม่ได้อยู่ที่เงินมันอยู่ที่จิตใจของเราเพราะฉะนั้นอยากสถานการณ์แบบนี้อยากจะมอบเพลงนี้ให้เป็นพลังให้สำหรับทุกคนค่ะชีวิตลิขิตเองค่ะ
เอาล่ะไปฟังเพลงนี้จากพี่เจี๊ยบนนทิยากันเลยครับ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฟัง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปสูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็น ดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้า หรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี